ไหวชิว
มามาแล้วครับพี่
อ่าใครมาแล้วมาลงรถมาฟังกัน
ใครมาแล้วลงรถเลย ลงรถครับใครมาแล้วลงรถ
มามามาทีนี้ <coughs> โอเค
แป๊บนึงพี่ไอ้บ๊อบยังไม่มา
อ่า
ไอ้บ๊อบโอเคมาแล้วมาแล้วพี่ครบ
โอเค
มาแล้ว
ทีนี้เราจะพูดถึงรอบที่แล้วก่อนคือเอาแบบไม่ต้องอะไรเยอะเราจะไม่เล่นเหมือนรอบที่แล้ว เราจะไม่โทษว่าเฮ้ย กักศพไม่ดีไม้เราเยอะมีดเราเยอะไม่สนไม่เป็นไร ทีนี้พวกมึงควักอาวุธแล้ว อาวุธที่จะเล่นดิใครใครเป็นไม้ไปยืนบนรถดิ แค่แค่แค่ไม้พอใครที่จะเล่นไม้พี่ พี่ไม่ห้ามนะพี่บอกว่าพี่ไม่ห้ามนะ
ก็ได้มารถกูก็ได้
เออรถรถเกียร์ก็ได้ตั้งก็ได้พี่ไม่ห้ามมึงอยากเล่นอะไรมึงเล่นกูไม่ fix เลยว่าต่อให้มึงจะเล่นไม้ยี่สิบคนกูจะหาวิธีมึงเล่นแต่ตอนนี้มึงต้องเอาอาวุธให้กูดูก่อน มีแค่ซูเกียร์ ไอ้สองโตข้างหลังใครวะเนี่ย
ไอ้จงแล้วก็ไอ้พรแล้วก็
พร
ไอ้สิบป่ะ
สิบ
ใช่
เรืองไม่เล่นไม้เหรอเพื่อนเรือง
ไอ้สิบ
โอเค วันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ ซึ่งพี่จะบอกก่อนว่าพอยยี่สิบเวลาเจอกันเนี่ยคือมัน ยาก ในการเล่นเจอกับไม่ว่าจะเจอแก๊งอะไรก็ตามเราประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นคือจุดสำคัญก็คือมึงต้องทำยังไงก็ได้เขาแตกแยกกันมากที่สุด วันนี้เราจะไม่เล่นอุ้มศพ เหมือนกับไฟสุดท้ายที่เราเล่นกับเอ็นยาวันนั้นอะเล่นแบบนั้นอะไอ้เหี้ยไฟวันนั้นอะคิดว่าชนะแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไรมันอาจจะเล็กๆน้อยๆวันนี้เราจะไม่เล่นอุ้มศพพวกมึงเล่นแบบฟรีสไตล์ แต่มี point ให้สองอย่าง มี point ให้สองอย่างพอสั่งลงปุ๊บ ไม้เนี่ยวิ่งเข้าหาเป้าเลย วิ่งเข้าไปตีมึงจะตีหวังผลได้หัวหรือไม่ได้หัวแล้วแต่มึงส่วนมีดเนี่ยวิ่งทะลุเป้าไปเลย วิ่งทะลุเป้าไปให้นี้คือวิ่งคือพอไม้ชนเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันมันได้ position แล้ว ไม่ต้องไปหาเป้าเพื่อนไม่เอาแบบว่าไม้ตีอยู่แล้วไปเข้าหลังไม้ไม่เอามึงวิ่งไปแบบทะลุหลังอะเข้าใจปะวิ่งไปทะลุหลังอะไปจนถึงแถวสุดท้ายของของเขาอะ ถ้าสมมุติว่ามันวิ่งตามมึงโอเคมันก็คือการกระจัดกระจายไม้มันจะดวลอยู่ ของไงก็ได้คือคนที่เล่นมีดแต่วันนี้มึงมึงวิ่งยังไงก็ได้ให้ทะลุไปให้ถึงแนวแนวสุดท้ายของเขา แล้วพอเวลาฆ่าได้ไม่ต้องอุ้มศพอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวในวอจะคุยเล่นกันเองไม่ต้องอุ้มศพหน้าที่มีแค่ฆ่าชุบเพื่อนแค่นั้นเลยง่ายๆขอสองอย่าง
อุ้มอย่างว่าเพื่อน
ฆ่าชุบเพื่อนแค่นั้น คำถามต่อมาคือจะอุ้มเพื่อนไปชุบตรงไหน มึงเจอรถตรงไหนมึงจุ่มตรงนั้นเลย มันไม่ใช่หน้าที่ของคนชุบเว้ยที่ต้องมาวิ่งหาปืนให้ยิงมันเป็นหน้าที่ของคนที่เล่นในวอลที่เขาเป็นปืนเนี่ยต้องแบบต้องไปหายิงให้พวกมึงเอง cover ใน fight กันเองเดี๋ยวพวกพี่จะคุยกันเองเพราะฉะนั้นวันนี้คือพวกมึงฆ่าอย่างเดียว ถ้าเจอเพื่อนก็ชุบแค่นั้น ทีนี้ เดี๋ยววันนี้คุณจะเล่นกลุ่มใหญ่
ไอ้เกาะส้มไอ้ที่มันไม่มีเกาะนาโนมันมีคนละสองตัวถ้าจังหวะที่มึงวิ่งไปพุ่งไปแล้วมึงโดนยิงอ่ะตอนที่มึงล้มอ่ะ
เออกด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 หนึ่งตัวได้นะ
เพราะว่าถ้ามึงขึ้นมามึงมึงเหมือนมึงยื้อยื้อในไฟได้ด้วยนะเว้ย ปืนแบบปืนมันจะยิงมึงแบบไม่ไม่เข้าอ่ะ
อืม
เกาะส้มมาใช้ไปเลยให้เหลือตัวให้เหลือตัวหนึ่งอ่ะ
คือมึงจะแดกคือพี่ไม่อยากให้แบบ คือจังหวะกินยาวิ่งอะพี่ไม่รู้ว่าพวกมึงกินกันยังไงไม่ไม่ไม่มี fix เอาไว้ว่ามึงจัดการเรื่องใช้กันเองแต่ทำไงก็ได้คือไม้อะ กูไม่สนว่ามึงจะตีตายหรือไม่ตายแต่มึงตายให้ยากที่สุดไอ้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ห้าคนเนี่ยมึงตายให้ยากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนมีดมึงวิ่งทะลุหลังไปเลยไม่ต้องไปสนต่อให้มันมีแนวหน้าเยอะอย่าไปวัดกับมันตรงกลางนะ เพราะว่าเราจะปล่อย position ให้คนที่เป็นไม้แก๊งเราเล่นได้ง่ายขึ้น วิ่งทะลุหลังไปเลยไปให้ถึงแนวสุดท้ายของของแก๊งมันเพราะฉะนั้นวันนี้คือเราเจออาเทนาเนี่ยคือเราเจอชุดหนึ่งอ่ะซึ่งเขาอ่ะเทพรมแดงมาอยู่ชุดหนึ่งหมดเลยอาเทนาตามรายชื่อที่เขาส่งมาซึ่งเราก็ประมาทไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาจะจริงจังหรือว่าเม้มแค่ไหนเพราะว่าแต้มเขาไม่มี ทีนี้เรามาพูดถึงกรณีที่ดูไว้หนึ่งตอนนี้ดูไว้หนึ่งไม่แพ้เลยแต่เหลือเจอโอเวอร์แมตช์สุดท้าย ทีมสองทุกทีมยังไม่มีใครมีแต้มเลยนอกจากเราเรามีแต้มเดียวทีมอื่นแพ้หมด นะอย่างแย่เลย เอ็น ที อาร์ Over เก็บได้ได้สามแต้มแมตช์สุดท้ายอะไรก็ว่าไปยังไงภาษีเราก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นคือสองแมตช์ที่เหลือที่เจอซาเวียอาร์เทน่าเนี่ยวันนี้มึงกำสามแต้มสบายแล้ว ชิลเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ เน้นๆเลย ทีนี้พี่อยากจะให้พวกมึง
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไม่แพ้อะไม่แพ้แล้ว
ถูกหลังจากนี้ห้ามแพ้ เพราะว่า save กันชุดหนึ่งเจอโอเวอร์แล้วพลาด อะไรก็เกิดขึ้นได้เราไม่รู้เพราะว่าโอเวอร์เมื่อวานแพ้ เอ็น ที อาร์ มามันอาจจะแก้จะนู่นนี่นั่นแล้วไปเจอกับชุดหนึ่งเราอาจจะภาพเปลี่ยนเราก็ต้อง save ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นที่ชุดเราก่อน ซึ่งเราก็จะไม่ประมาทศัตรู ขอแค่นี้ไม่เอานะแบบวันนี้แบบเฮ้ยฆ่าเสร็จแล้วอุ้มศพมันมาไว้ข้างหลังไม่เอาเด็ดขาดมันจะทำให้เราแตกแยกเราก็แบบกระจัดกระจายพอยต์ของเราคือทำมันก็ได้ให้มันกระจายที่สุด
อืมถ้าเราถ้าเราโดนอุ้มไปด้านหลังอะมึงแค่วิ่งไปด้านหลังแล้วเดี๋ยวปืนเขาวนไปเล่นเอง
เล่นแบบ เออ ใช่
วิ่งไปชุบด้านหลัง
เออแค่นั้น ทีนี้มันจะมั่วตรงที่ว่าเวลาเวลาเพื่อนเราไปเนี่ยแล้วแล้ว แล้วพวกมึงจะวิ่งไปด้านหลังมันมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ยากมากเพราะว่าพอยคำสั่งคือกูให้มึงวิ่งจนถึงแนวหลังสุดท้ายของเขาเพราะฉะนั้นแนวหลังสุดท้ายเขาจะเซตไม่ได้ ตรงกลางเนี่ยถามว่าไม้จะโดนลุมอยู่ไหมไม่มีทางเพราะว่าเดี๋ยวปืนจะช่วยกันยิง ยังไงไม้ตรงกลางเนี่ยตายตายยากแน่นอนพี่ว่าตายยากแน่นอนมึงทำไงก็ได้โจทย์ของคนเล่นไม้มึงตายให้ยากที่สุด
ไปฉี่แป๊บนึงมึงคุยไปเลย
แค่นั้นเลยเข้าใจตรงกันทุกคนนะ โอเคดีเงียบกันหมดไอสัตว์
เข้าใจครับพี่
ทุกกูว่า
เออ
เข้าใจ
ทุกกูว่าทุกทุกเอาทุกอาวุธอะทำทำให้ตายยากที่สุดไปเพื่อนทุกอาวุธอะ
ทีนี้ ถูก มึงอย่าดูหนึ่งหนึ่งนะเว้ยทีนี้คนที่เล่นปืนวันนี้เนี่ยมีแค่นุกจอนพี่อาคุณ แล้วก็แวน แค่นี้นุกจอนอาคุณพี่แวนขอแค่ห้าคนพอพอสั่งลงปุ๊บที่เหลือมึงลงให้หมดเลยไอ้หลงไอ้เห็ดไอ้เกียร์ลงให้หมดเลย แค่นั้น ใน fight เนี่ยพี่จะ report ในวอลแล้วเดี๋ยวให้ไอ้ไอ้ไอ้คุณมัน megaphone ต่ออีกทีบางทีพี่ต้องแบบเก็บรายละเอียดรอบนอกถ้าแบบว่ามันอุ้มเพื่อนไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่จะแจ้ง แค่นั้นวันนี้ขออย่างเดียวมีดแบบอย่าวิ่งเข้าไปหม่งแบบเจอหน้าปุ๊บบูท ชิปแทงเข้าไปเลยไม่เอามึงวิ่งแบบป่วนอะวิ่งทะลุแนวหลังไปเลยต่อให้ข้างหน้ามึงมันจะมีศัตรูมึงก็วิ่งทะลุแนวหลังไปเลยเว้นแต่มึงจะเจอมันวิ่งหันหลังแล้วมึงวิ่งเข้าไปแทงเมียเอออย่างนั้นนะค่อยทำแต่ถ้าไม่เจอนะคือมึงวิ่งทะลุไปให้ถึงแนวหลังแนวหลังก็คือคนที่มันลงช้าที่สุด
พี่
คนสุดท้ายของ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 ศัตรูอ่ะมึงต้องวิ่งไปให้ถึงตรงนั้น พอมึงได้เป้าเสร็จมึงรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเอ้ยมึงวิ่งมาสี่คนข้างหลังมันมีสองสามคนเนี่ยคือ แนวหลังคืออยู่ตรงนั้นก็คือแค่นั้น มึงต้องเล่น pressing กดดันให้มันสูงๆให้มันให้มันแยกกันให้เยอะที่สุด
โหล
ว่าไงเกียร์
ไอเนี่ยเริ่มผมขอเรื่องปืนอ่ะพี่เริ่มเริ่มเริ่ม fight อ่ะพี่อาจจะไม่ต้องโฟกัส reset เยอะถูกไหมเพราะมันเพิ่งเริ่ม fight อ่ะผมอยากให้พี่โฟกัสไปที่พรมแดงเขาจับ
เออรู้เรื่อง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 อันนั้นรู้เรื่อง
ไม่ไม่อยากอยากให้กล้าเล่นกันนะทั้งนุกทั้งไอจอนทุกคนเลยกล้าเล่นกับพรมแดงเขาเลยเว้ยถ้ามึงได้แม่งได้เปรียบสัตว์
อืม โอเคพอยเป็นประมาณนี้ ง่ายๆทีนี้เดี๋ยวในไฟอ่ะ วันนี้กูจะใส่สุดเสียงเลย เพราะว่าแม่งไม่อยากประมาทเว้ยเราจะว่าเขาหมูก็ไม่น่าใช่ไอ้เหี้ยเพราะว่าเราแพ้มาเราแพ้มากี่แมตช์นะแพ้มาสองว่ะ
แพ้หนึ่งเสมอ
เออแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเออแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งซึ่งเหี้ยมันประมาทไม่ได้จริงเว้ยยี่สิบยี่ยี่ไอ้เหี้ยยี่สิบเอ็ดเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ขออย่างเดียวคือมึงต้องแผนคือไม่อุ้มศพ ต่อให้มึงจะฆ่าได้แล้วมึงว่างก็ตามไม่อุ้มศพห้ามอุ้มศพเขามากองตรงนู้นตรงนี้ห้ามทำเด็ดขาดต้อง pressing เท่านั้นกดดันสูงๆทลายวงเขาไว้เยอะ
แต่มึงอย่าลืมชุบเพื่อนนะเว้ยต้องชุบเพื่อน
ใช่มึงต้องคือพอยมึงมีแค่ฆ่าชุบเพื่อนแค่นั้นมีแค่นั้นเลย มีดแค่วิ่งทะลุถึงแนวหลังพอได้จุดแล้วปุ๊บฆ่าแล้วก็ชุบเพื่อนแค่นั้นเลย
เจอเพื่อนหิ้วมาชุบเจอเพื่อนหิ้วมาชุบแค่นั้นแหละถ้าเพื่อนไม่เจอก็ตีแม่ง
ใช่ ถูกแค่นั้นขึ้นรถเลยปะเดี๋ยวใกล้เวลาค่าตีละเอาหน่อยเว้ยเดี๋ยวกูไป
มาอยู่บ้านมาอยู่บ้าน
บัฟบัฟมึงในไฟอีกทีนึง
โอเครู้เรื่อง
อย่าลืมอย่าลืมเสียงด้วยด้วยเสียงเราไม่ค่อยแบบดังๆเสียงดังๆหน่อย
เสียงหายเว้ย
ตัวได้
ออกไฟก็หน่อยเว้ย
ปืนหลักย้ำนะปืนหลักย้ำนุกจอนคุณกู แล้วก็ไอแวน
เดี๋ยวกูเลยเดี๋ยว
กูว่าอย่านัวด้วยตอนไฟใหญ่อะอย่านัวด้วย
เออไอเห็ดไอหลงไอเกียร์ลงไปเล่น
เริ่มเริ่ม
พี่จะบอกว่าตอนเริ่มอ่ะมึงยิงจึงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังพอกูสั่งลงปุ๊บมึงเปลี่ยนเป็นอาวุธทันที
กูกูกูขออันนี้ได้ป่ะวนไฟได้ป่ะปืนวนไฟได้ป่ะ
ปืนวนไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกับแวนเล่นเองสองคนส่วนนุกจอนคุณโฟกัสในไฟโอเคป่ะโฟกัสในไฟแต่ทีนี้คือ
กูกูเพิ่มอีกไปอีกคันนึงได้ไหม
ได้
มึงจะเอาเหรอได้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 กูว่าได้กูว่าได้กูว่าไหว
ไฟกลางเราชนะทุก
เออขอแค่ไม้ตายยากๆมีดทะลุให้ถึงแนวหลังแค่นั้นจบถ้ามึงคุมเกมกลางโซนได้คือจบ ไอแวนเขาอยู่ไหนนะ
ไฟไฟต้นน่ะเราชนะเว้ย
อยู่บ้านตอนเลยบอกอยู่บ้านอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเลยเหรองั้นเจอกันใต้สะพานตรงทางไปบ้านเทน่ารู้ใช่ไหมใต้สะพานที่มันมีสะพานรถไฟข้างบนอะ รู้ใช่ปะ ใต้รางรถไฟอ่ะเออสามแยกใต้รางรถไฟอ่ะไปขับไปพร้อมๆกันไอ้นุกปิดท้ายหน่อย
อยู่หน้าบ้าน ถ้ามาจากในเมืองเขาหันหลังให้เราอยู่อ่ะ
โอเค
ในไฟอ่ะกูอยากให้ให้โฟกัสไฟเยอะๆนะเว้ยแบบแบบเยอะๆจริงๆอ่ะ
กูจัดให้กูเดี๋ยวกูจัด
รอบรอบรอบหน้าคุกอ่ะเราโดนปิดกันหมดเลยเพื่อนชุบไม่ได้เพื่อน
มันมีโอกาสเคลื่อนไปหน้าคุกนะพี่เราขับไป
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลงปั๊มไดโนเสาร์ได้
ช่วงปั๊มช่วงแรกเปิดไฟเดี๋ยวพยายาม
ช่วงช่วงช่วงเปิดไฟมึงต้องการเล่นมึงต้องการเล่นกับพรมแดงเว้ยถ้ามึงจับพรมแดงได้มึงหิ้วขึ้นรถจบเลยง่ายเลย ทุกอย่างไม่ง่ายเลยเว้ย
อย่าจับจากพรมแดงสุดนะเอาเอาเอาพวกแบบว่าปืนล่องหนไปไอ้เหี้ยที่มันแบบว่า
ใช่มึงต้องเอาง่ายๆมึงจับปืนขาตายเขาได้จบเลยเว้ยเพราะว่าคนข้างในเขาไม่มี point เว้ยเขาไม่ได้มี point ขนาดที่เขาสามารถเปลี่ยนขึ้นไปเล่นปืนได้กระทันหันน่ะ
ที่ตัวคอไฟถ้าถ้ามันตายอย่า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 ให้มันหลุดไปได้เลยแต่ว่าคือเอาเอาขึ้นขึ้นขึ้นได้ก็ขึ้น
นี่น่าติดตีนคนปืนเลยติดตีนปืนเลยทั้งนั้นอ่ะ
ก้าโฟนมึงหิ้วเลย
ต้องมึงต้องสังเกตนะเว้ยเพราะส่วนมากน่าจะเป็นปืนเนี่ยปืนที่แบบว่า
เป็นไงบ้างแวน มันไปไหนละ มันไปหน้าคุกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
งั้นขยับกันเจอเจอปั๊มนี่เลยก็ได้
ไอ้คู่ตีอย่างวะยังใช่ปะ
ปั๊มไม่ใช่หน้าเจอเจอกันปั๊มเจอกันปั๊มไดโนเสาร์เลย
กดละพี่
อ่ะพี่กดจีให้ลงนี้ มาไปหน้าคุกใช่ไหมแวน
ใช่ล่าสุดเดี๋ยวหายว่ะพี่
น้าไปจีบนายดำ
จีกูมาจีกูมามามา เขาเขาหายไปไหนอะ
เดี๋ยวนะที่นี่แก๊งเที่ยเนี่ย
คนหนึ่งคุมหลังไอ้คนนึง
โฮโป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 ไปตั้งรถรอเรา ไปตั้งรถรอเราพี่
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเพื่อน
แล้วไอ้เมลหล่นรถรับหน่อยนะข้างหลังอ่ะจอน
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเลยไปเลยไปเลยรออยู่
มันขับไล่ผมจะไกลมากกลุ่มใหญ่พาพาพากลุ่มใหญ่ไล่ด้วยแต่ไกลที่เหี้ยผมผมหนีอยู่
ซ้ายขึ้นเขาวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ใคร
แต่แขนงดีเหลือเกินใครวะ
ใครตัดซ้ายวะเบลเลอร์อ่ะ
มึงหยุดเล่นปกติดิมาหยุดเล่นปกติดิเนี่ยอยู่หน้า
ไม่เพื่อนเราตัดซ้ายขึ้นเขาไปแล้วคันนึงอ่ะ
ขึ้นไปไหน
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
กูอยู่ถนนหลักแล้วเนี่ยที่จะไปจีพี่ดำอ่ะ
เพื่อไว้เพื่อน
ไม่ใช่คนในวอลไงไม่ใช่อะไร
รอรอรอ
ข้างๆพี่ชาลีเนี่ย
มึงใครไว้รูปหล่อ
พรครับพี่
เจ
พี่ดำพี่ดำขอผมขอไปซื้อถังน้ำมันแป๊บนึงได้ไหมพี่
เออไปเด ดูเองเลยพี่ยู
หกนะ แต่อยู่หน้าคุกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่ตรงตรงที่
มันอยู่โฮมโปรเหรอสรุป
เว้ยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เป็นแจ้งโฮมโปรล่าสุด
กลับมาหน้าคุกพี่ กลับหน้าคุกอยู่ตรงไอ้ ตรงตรงตรงข้ามที่เราจอดประจำอ่ะ
มาครบไปยังวานุก
ถึงปั๊มแล้วตอนนี้
ฟังวอดีๆนะโฟกัสพรมแดงนะ
ครบแล้วจอบปิดท้าย
กลัวคือรถล่องหนเว้ย เจอแบบรถล่องหนเยอะ
ไอ้บอลเลอร์เมื่อกี้ไปเห็นบอลเลอร์ขับขับขับสเกลอยู่น่ามีบอลเลอร์ด้วยบอลเลอร์ที่
อ่ะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวพอเราชนกับเขาอ่ะ มึงจำไว้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะโซนเราจะคือ ฝั่งที่เรามา ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ไหนนะแวน
หน้าโฮมโปรป่ะเนี่ย
เขาอยู่หน้าโฮมโปรอ่ะหน้าคุกเราจะไปทางนี้ เราหันรถทางไหนเรามาจากทิศไหนต่อให้มึงจะชนกระจุยกระจายแค่ไหนก็ตามแต่ เราจะกลับมาตั้งโซนฝั่งที่เรามา เข้าใจตรงกันทุกคน ไป
ใช่ครับพี่
ลุย
เน้นยิงยาง
กูจะขับช้าๆหน่อยนะ
พวกมึงซักกันหน้าโฮมโปร
อีกคนหนึ่งสักหน้าโฮมโปรเลยเหรอ
ดูเหมือนกันพี่ไม่ไม่ไม่ผมผมผมไม่รู้แต่เขาประกาศเนี่ย
ถ้าถ้าบอกโฮมโปรงั้นแสดงว่ามีปัญหาหรือว่าไม่
น่าตีแล้วเว้ยถ้าเขาพูดอะถ้าเขาประกาศได้จะตีแล้ว
ปั่นได้คนละ section กันพี่ได้อยู่
โอน่ามีเรื่องละ
ตั้งรถพี่มันตั้งรถเอ้ยแสดงว่ามันเห็นกลุ่มใหญ่เราเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อมไม่เป็นไรพร้อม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 พวกพี่พร้อมพวกพี่พร้อม
เบรกหน่อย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 
เออเออเออ
เบรกหน่อย
แวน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 ปวดวงนอกนะแวน
แวนฟังพี่นะขวาบนมีรถมันอยู่
เฮ้ยพร้อมพร้อมพร้อมเตรียมนะเตรียมนะบอกข้างหลังด้วย ชนเลยชนเลยชนเลย ไอ้แวนกูจะชนแล้วนะ
ชนไป
ไปโก
ไม่ชนเลย
มาแล้วแวนขวาบนลงมาแล้ว
ตกตกมันตกมันตกกลางไฟเลยมันตกกลางถนนเลยมันตกกลางถนนเลย
ใจเย็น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 ดูไอ้มึงลงดูไอ้มึงลง
ไปด้วยลงหน่อย
คุยว่ายังไงคุยว่ายังไงคุยว่ายังไง คุยว่ายังไงลงมาตั้งโซน มาจากทางที่เรามาลงมาลงมาลงมา
โดนมันโดนมันก่อน
อาวุธอาวุธอาวุธ อาวุธเข้าแล้วเข้าเลยเข้าได้เข้าเลย
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยด้วยลงหน่อย
เข้าได้เข้าเลยดันมา เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่นวดไม่นวดแล้วไม่นวดแล้วไม่นวด ไม่นวดแล้วไม่นวดไม่นวด ไม่นวดไม่นวด
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไม่นวดแล้วไม่นวดแล้วคุณตะโกนมึงคอรอคอตามที่กูสั่ง
เราไฟดันขึ้นมา
สวยอย่างนั้นแหละ เออ
เพื่อนมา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 
ชุบได้ชุบสวย
หน่อย
หลบตัวลง
ชุบเลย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 พี่พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วยิงแล้ว ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
สวยสวยสวย เฮ้ยกูกูโฟกัสในไฟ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 พวกมึงเล่นรอบนอกนะ เออไม่เป็นไรมึงมึงมึงเล่นรอบนอกหน่อยมึงเล่นรอบนอกหน่อย ยิงชุบเลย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 
ชุบเลย กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
สวยสวยสวย
ล้มล้มตรงไหนมาตรงมาไอ้หน้าเฮ้ยตรงกลางลงมาหน่อย
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้วมึงจับมึงจับผมแดงอย่าให้มันหนีมึงจับผมแดงอย่าให้มันหนี มึงจับผมแดงอย่าให้มันหนี กูเล่นอยู่ในไฟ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 
พี่ดำล้มไม่ตายล้มดิเบิร์
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
กูเล่นอยู่ในไฟกูเล่นอยู่ในไฟกูเล่นอยู่ในไฟ
มีดพี่ลองปล่อยมีดพี่ลองปล่อยมีด
รู้เรื่อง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 ไวกว่านี้ไวกว่านี้ ไวกว่านี้
แดงแตกหลายอย่างแล้วนะคุณใจ
มึงฟังกูในวอในวอในวอไม่ต้องสนใจในไฟแล้ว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 
อะไรไม่ทำอะไรถือโซ่ใครไม่ทำอะไรถือโซ่ดูไว้
มาขอกูหน่อยมาขอกูหน่อยวิ่งมาขอกูหน่อย
ไปข้างหลังหลังบ้านมันบ้า
ไอเราคืนแล้วเราคืนแล้วเปลี่ยนมีด
สวย
ไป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 
ไวกว่านี้ไวกว่านี้ ใครไม่มีเป้าถือปืนใครไม่มีเป้าถือปืนใครไม่มีเป้าถือปืน
ชุบเลยชุบเลย
ให้เพื่อนมาอยู่กันก่อนแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่เป็นไรเพื่อนขึ้นรถแล้วเอาดิ
เฮ้ยมึงจับผมแดงมาดิในบอลอ่ะมึงเอาให้หมดดิ
ไม่หมดหรอกไอ้สัตว์
ไปข้างหลังหน่อยข้างหลังดูไว้ข้างหลังหน่อยดูไว้ข้างหลังหน่อยดูไว้ข้างหลังหน่อยมาชุบข้างหลัง
เฮ้ยมึงฟังมึงฟังไปข้างหลังหน่อยไปข้างหลังหน่อยใครไม่มีเป้าถือปืนใครมีเป้าถือปืน สวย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 
เลยคันเลยคัน
กูเบรกให้กูเบรกให้ กูเบรกให้กูเบรกให้
สวยสวย
เล่นอยู่เล่นอยู่โคไม่อยู่โคไม่อยู่ยิงแล้ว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  ใครไม่มีเป้าใครไม่มีเป้าใครไม่มีเป้าถือปืน
ไอ้มันชุบเพื่อนหลังบ้านเยอะ
เออไม่เป็นไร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 ใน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 ไฟในไฟในไฟมันน้อยในไฟมันน้อยไกด์ ไอ้คนในไฟมันน้อย รู้เรื่อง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 
เฮ้ยพี่เลนตายชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เข้าไปในไฟเข้าไปในไฟแตกสี่อย่างแล้ว
เออ
กลับมาข้างหลังหน่อย กลับมาข้างหลังหน่อย
วิ่งให้ลมแล้วลม
ใครไม่มีใครไม่มีเป้าใครไม่มีเป้าให้ถือปืน
ไม่เราเพื่อนไปไม่เราพี่บอส
สวยขึ้นรถได้ขึ้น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 มา
เล่นพอเล่น
อ่าอย่าวิ่งเข้าอย่าวิ่งขาไม้อย่าวิ่งขาไม้กันอย่าวิ่งขาไม้กันอย่าวิ่งขาไม้กัน
บอลเลอร์บอลเลอร์ไปแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ใครไม่มีเป้าให้ถือปืน
รถติดแล้วยิงดิ
เฮ้ยใครไม่ทำอะไรถือศพเลยแม่งจะได้ไม่ต้องชูพี่
เออใครไม่ทำอะไรถือศพถือปืน ใครไม่มีทำอะไรถือศพถือปืน
ปืนมันยิงฟรี เล่นมาเล่นมาเล่นมา
เฮ้ยมึงมึงเก็บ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  จี ที ดิเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหลือเศษมันเหลือเศษมันเหลือเศษ
ไอ้หน้าเก็บหน่อยมึงอย่าออกนะ
จุบไปเลยจุบไปเลยจุบไปเลย
ชุบเลย
จุบไปเลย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 
ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
กูยิงแล้ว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 กูยิงอีกกูยิงอีกกูยิงให้กูยิงให้
สวย เออแค่นั้นแหละ เฮ้ยมึงมึงมึงจับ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 ผมแดงมาดิมึงจับผมแดงมาดิ
ขวาหน่อยดูมาขวาหน่อย
บอกว่าเป็นพี่แล้วว่าประชุมเยอะ
ยิงยิงให้
เฮ้ยมาชุบตรงกลางเยอะมาชุบตรงกลางเยอะ
ไม่เป็นไม่เป็นไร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 แวนแวนลงเล่นหน่อยแวนแวนแวนมึงลงไปเล่นหน่อยแวน
หมดแล้วมันลงหมดแล้วปืนอ่ะ ออกมาออกมา
มึงลงไปเล่นหน่อยแวนมึงลงไปเล่นหน่อยพลพี่มีศพสองคน
มันมีเยอะนะขวามีเยอะ ขวาหน่อย
เพื่อนตายพี่เพื่อนตาย
เราเราเราคุมเยอะเราคุมเยอะเราคุมเยอะอยู่เราคุมเยอะอยู่
พี่เพื่อนเพื่อนตาย
เพื่อนเราไปทิ้งมันเอาเพื่อนเราไปทิ้งข้างหลัง
ข้างหลังมันอุ้มศพเพื่อนเราอยู่
เนินเนินเนินเลยอ่ะเนินซ้าย
ช่วยตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อย ยิงแล้วยิงแล้วยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
กดไม้หน่อยกดไม้หน่อยกดไม้หน่อย
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนก่อนด้วยชุบเพื่อนก่อนด้วยชุบเพื่อนก่อน
แล้วยิง
แล้วยิงแล้วเฮ้ยด้วยชุบเพื่อนหน่อยด้วยชุบเพื่อนก่อนด้วยชุบเพื่อนก่อนด้วยชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยมึงจับผมแดงเลยมึงจับผมแดงเลยในไฟสบายมากในไฟสบายมากในไฟสบายมากยิงยิงบาลเลอร์ดิบาลเลอร์ดิบาลเลอร์ดิบาลเลอร์บาลเลอร์บาลเลอร์ เออสวย
หน่อยด้วยชุบเพื่อนหน่อยด้วยชุบเพื่อนก่อน
รถเหรอมีมีเอาเอาขึ้นรถไปยังไม่เอา
เอาขึ้นมาแล้วสองคันของพี่ของพี่มีสองศพของพี่มีสองศพ
ไม่เมื่อกี้ผมไม่ว่างเอาขึ้นรถเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อนคือมันเหลือเศษเศษเว้ย
ป่ามันชุบเยอะ
เราได้เปรียบเราไม่ได้เอาขึ้นรถเลย
ชุบเยอะ
คนแดงกันป่ะพี่พี่ดำข้างหลัง
ยังไม่หมดครับพี่ยังไม่หมดครับ
มึงมึงมึงลงมึงลงคนนี้ก็ดีมึงลงคนนี้ก็พี่ดิมึงลงคนนี้ก็พี่ดิ
ชุบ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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจับผมแดงมาเองมึงเล่นดิมึงเล่นมึงเล่นในบอลมึงเล่นในไฟกันดิ
ผมแดงมันอยู่ตรงกลางไฟ
เออนี่พี่จับไอ้นี่อยู่ฟอร์ดอยู่
ไหนมาเอาขนาด
แตกแตกแตก
เปิดเลยดิ
ลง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 
เฮ้ยมาเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิไปชุบดิเอาศพเพื่อนไปชุบดิ เออสวยไอ้มาเล่นมาเล่นมาเล่นคนหนึ่งมาเล่นคนหนึ่งมาเล่นคนหนึ่ง
กดไว้พี่กดไว้กด
เออพี่พี่กดเองพี่กดเองสองบอกเลย
ไอ้ดามาบ้านหน่อยดามาบ้านหน่อย กลับมากลางหน่อยเฮ้ยพี่ติโรตายพี่ติโรตาย พี่ติโรไอ้พี่
พอมึงฆ่าตัวนี้เสร็จมึงถือศพแล้วเปลี่ยนปืนเลยนะ
อย่าอยู่อย่าอยู่ผมแดงมันอยู่นี่คันเดียวคันเดียว
เออมึงจับกันไปเลย
เออ หัวตาข้างหลังมันจะชุบ
เออเออดูอยู่ดูอยู่
ยิงไม้หน่อย
ไม่มาปิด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 ตัวนี้หน่อย
พี่อย่าแย่งกันเล่น
มาเชปิดมาเชปิดมาเช
พี่จีตายหลังไฟพี่จีตาย
เอาเดี๋ยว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 นี่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แวนเอาเดี๋ยวแวน
ลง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 
ถือปืนเล่นในไฟเลย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยดูไว้กลับมาหลังมาบ้านหน่อย
ออกมัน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 ออกเยี่ยมมันออก ผมแดงผมแดงมาถอยผมแดงมาถอย
สวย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  เอาในไฟเอาในไฟในไฟในไฟ
มันหลุดมันหลุดไปแค่คันเดียวเออฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
นี่หลงเขาไปไหนวะตายไม่เข้าวอวะ
กันนานจัดเลยว่ะ
ไอ้ผมแดงมึงมึงไล่ในไฟหน่อยมึงไล่ไอ้ยิงไม้กูหน่อยมึงไล่ยิงไม้กู
ไม่ปิดปิดพี่ว่าปิดช้าดีแล้วเพราะว่าพรมแดงมันยังคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันมันกลับเข้ามาตายในในไฟเยอะ
ไอ้มันรอดไปกี่คนอ่ะ
คันเดียว
นายผมแดง
เออที่ผมเห็นคือผมแดงหนึ่งคนหนึ่งคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นถ้ามันมามันหลุดแน่
ไอ้หลงสั่งห่อสั่งอุ้มเลยเลยหลงเพื่อนมึงกระแปลรถมึงเลย
รถซ่อมรถซ่อมรถ
เหี้ยเรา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 ขึ้นเอาขึ้นรถกระเช้าไว้พี่ไม่งั้นภาพเปลี่ยนมาแล้ว
ใช่มึงฟังกูกูเห็นภาพพอกูลงมากูรู้เว้ยว่าในไฟมันโดนอะไรกันเว้ย ไม้กันเว้ยเพราะว่ามึงอะไปไล่ตัวตัวตัวนอกกันเยอะเกินพรมแดงอะมันไม่มี ปืนนวดในไฟ
ไฟเลยมันจอดในไฟสองสามคันน่ะตะโกนแล้ว
ให้ห่อแล้วบอกนะหลง
ที่ศพกูหายวะที่ถืออะ
แก้ใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่ดีแล้ว
เออตอนแรกนึกว่าตอนแรกเห็นในดำบอกเคสไอ้ตั้งในเคลียร์แล้วก็เลยไปไล่แดง
ผม
ถือมันหายไปไหนไม่รู้ว่ะ
แต่มันมีตัวเนียนอยู่ไงมันมีตัวเนียนอยู่
สนับเจ็ด
ไม่เป็นไรใหม่เดี๋ยว
ไอ้เป็นคนหนึ่งนะ
เดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวโฟกัสในไฟ
ศพหายนะ
โอ้ใครใคร
หลงหลงหลงเข้าไปหลงกูรอแหกคุกมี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 ใครมือว่างปะ
ของกูสนับเจ็ดแต่ไม่มีวอลคือกูไม่ได้โฟกัสพรมแดงเขาเว้ยช่วยน้องๆในไฟอยู่แต่เห็นว่าขามันเยอะแล้วไงก็เลยปล่อย
เออมันมันไอตัวเนียนไอมัน
เร็วหน่อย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 พี่หลง
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ไอหลงหลงนี่แยกใช่ปะ
เอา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 ตัวมีวอลมา
จงพี่ไอ้จงได้แล้วผมไอ้จงมันจะเอาพี่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่รอก่อนก็ได้รอก่อนรอก่อนรอส่ง
มึงอย่าใจเย็นอย่าหนู
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
อย่าลืมอย่าลืมปัดเกาะส้มมาด้วยนะ
ห่อก่อนมามามามึงมึงอุ้มได้แล้วเว้ยต้องไอ้นี่ล่อ เร็วเร็ว สามสองหนึ่ง
กูยังไม่มีศพนะตัวไหนมีวอลมา
แยกนะอุ้มแยกนะ
ตัวกูยังไม่มีศพตัวไหน
ใส่กอดส้มด้วยนะพี่ใส่กอดส้มกันด้วยนะ
ชาลีเอาศพไปให้ดำได้บ้างแล้วชาลีไปรอปิดบ้านได้ไหม
นาโนใส่กอดส้มด้วยนะ
มาปล่อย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 มา
ชาลีไปบ้านนะ
มึงจะเล่นบ้านเหรอมึงให้ชาลีรอ
เหลือง
ไหมทางนั้นอ่ะจะเล่นบ้านเลย
ให้ชาลีไปอยู่บ้านไง
เฮ้ยลงไหลนับหนึ่งเว้ยลงไหลนับหนึ่งเว้ย
กดจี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 
ขอจีขอจีเกียร์
มาเลยยางแตกแล้ว
ไปกูละไปกูละไปกดจีกดจีหน่อยกดจีหน่อย
นะ ไอเรื่องไม่มีศพอ่ะ
ตกมาให้กู
เรื่องมีเรื่องมีเรื่องมี
กูเจอละ
หลังบ้านกาเซีย
หน้าบ้านกลางเสีย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอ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 
กูบอกแล้วมึงหาเลยพรมแดงอ่ะ
อ่าไหนอ่ะ
ที่ไหน
ไปประชาชนไปประชาชนจะไปเส้นประชาชนไดโนเสาร์อ่ะ
ไฮเวย์ปั๊มไฮเวย์ปั๊มเออขึ้นขึ้นขึ้นในนี่แล้วหลอมหลอมหลอมไม่ใช่เหมืองเหมือง
ไปไดโนเสาร์
ไปปั๊มไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ขึ้นเขาขึ้นเขา